นายปฏิยุทธ์รองเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีตอบโต้ข่าวสดออนไลน์กรณีบิดเบือนข่าวกล่าวหากลุ่มไทยภักดีโวยตำรวจให้ประกันตัวผู้ต้องหาที่ตามประกบยิงขบวนรถนั้นไม่เป็นความจริงย้ำเป็นพฤติกรรมที่ไร้จรรยาบรรณต้องลบข่าวออกทันที จากกรณีที่ข่าวสดออนไลน์ได้เผยแพร่ข่าวสารที่ใช้พาดหัวว่าไทยภักดีโวยตำรวจรีบปล่อยตัวว่าที่ร้อยตรีหลังขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิงขบวนรถเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนั้นซึ่งเนื้อหาบางช่วงได้อ้างคำสัมภาษณ์ของนายปฏิยุทธ์ทองประจงรองเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีถึงประเด็นการให้ประกันตัวว่าที่ร้อยตรีกัมปนาทดิษฐ์สว่างผู้ต้องหาพยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนและทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจด้วยการขู่เข็นจากเหตุลอบยิงผู้สนับสนุนกลุ่มไทยภักดีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาขณะเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับ Voice ที วี เข้าข่ายผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหตุถ่ายทอดสดการปราศัยของนายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนที่ช่วงหนึ่งระบุว่านายปฏิยุทธ์ทองประจงเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีกล่าวถึงเรื่องดังกล่าวว่าตนมีความสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์เป็นอย่างมากที่รีบอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาออกไปทันทีโดยไม่มีการสอบสวนให้แน่ชัดว่าผู้ต้องหามีเจตนาอะไรที่กล้าลงมือก่อเหตุโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายทั้งๆที่เป็นคดีร้ายแรงแต่กลับปล่อยตัวไปอย่างง่ายดายทำให้ทางกลุ่มเกิดความไม่สบายใจและรู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมากนายปฏิยุทธ์กล่าวต่อว่าในวันพรุ่งนี้ทางกลุ่มจะเรียกประชุมหารือภายในเป็นการด่วนและจะรวมตัวกันไปติดตามสอบถามความคืบหน้าในคดีดังกล่าวที่สภ.ชัยพฤกษ์ว่ามีความโปร่งใสมากน้อยเพียงใดทำไมถึงได้รีบให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันในทันที ซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงอีกทั้งข่าวสดออนไลน์ก็ไม่เคยสัมภาษณ์หรือติดต่อมาแต่อย่างใดจึงไม่ทราบว่าข่าวสดออนไลน์นำข้อมูลนี้มาจากไหนสำหรับข้อเท็จจริงนั้นนายปฏิยุทธ์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีในการติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายและไม่ได้ติดใจในประเด็นการอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาแต่อย่างใดเพราะเชื่อว่าทุกอย่างปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายสุดท้ายขอฝากถึงข่าวสดออนไลน์ขอให้เสนอข่าวให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงไม่ควรนั่งเทียนเขียนข่าวแบบนี้ซึ่งต้องถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไร้จรรยาบรรณไร้ความรับผิดชอบไร้เกียรติเป็นอย่างยิ่งโดยข่าวสดออนไลน์ต้องดำเนินการลบข่าวนี้ออกจากระบบทันทีเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดกับตนและต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย